ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟอเรสต์พบแมนยูส่องไลน์อัพผีทำศึก FA คัพรอบ 5 คาด 11 นักเตะตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมพบฟอเรสต์ถ้วย FA คัพเจ้าหนูโอมารีฟอร์สันน่าจะได้ลงตัวจริงต่อเช่นกับมาร์คัส แรชฟอร์ดที่จะยืนหน้าเป้าแม้นัดแพ้ฟูแล่มฟอร์มแย่ก็ตาม เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนำทัพปีศาจแดงออกไปเยือนน็อตติงแฮม ฟอเรสต์ในศึก FA คัพรอบ 5 หรือรอบ 16 ทีมสุดท้าย คืนวันพุธที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ 2:45 น.ตามเวลาประเทศไทย เทนฮากหวังนำทีมคว้าชัยกู้หน้าให้ได้หลังเกมล่าสุดแพ้ฟูแล่ม 1-2 คารังโอลด์แทฟฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เกมนี้ปีศาจแดงจะยังคงหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะสำคัญที่บาดเจ็บอยู่อย่างลุค ชอว์ ลีสโดมาติเนส เมสัน เมาท์ ราสมุส ฮอยลุนด์ อองโตนี่ มาร์กยาวและอารอน วันบิสซากา คาดว่า 11 นักเตะตัวจริงของแมนยูไนเต็ดในเกมเยือนฟอเรสต์คงมีไลน์อัพดังนี้ ผู้รักษาประตูอังเดร โอนาน่า อังเดร โอนาน่าในทวารทีมชาติแคเมรูนจะได้ลงเฝ้าเสาต่อไป กองหลังดิโก้ ดาโล ราเฟล วาราน จอห์นนี่ อีแวนส์ วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ดิโก้ ดาโลจะประจำการในตำแหน่งแบ็คขวาเหมือนเดิม ขณะที่วิกเตอร์ ลินเดเลิฟลงมายืนแบ็คซ้ายแทนชอเหมือนในเกมที่แพ้ฟูแลม ขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กอาจสับเปลี่ยนโดยให้จอห์นนี่ อีแวนส์ลงมาเล่นร่วมกับราเฟล วารานเพื่อเปิดทางให้แฮร์รี่ แม็กไกวร์ได้พักบ้าง มิดฟิลด์คู่กลางคอบบี้ ไมนู สกอต แม็กโทมิเน กาเซมิโร่มีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะจากนัดแพ้ฟูแลมแต่เทนฮากก็ยืนยันแล้วว่าไม่ได้มีการ concussion และจะมีชื่อในเกมพบฟอเรสต์อย่างไรก็ตามเทนฮากอาจให้กาเซมิโร่ได้พักอยู่ที่มานั่งข้างสนามไปก่อนแล้วส่งสกอต แม็คโทมิเนย์ลงมายืนตัวจริงคู่กับเจ้าหนูคอบบี้ ไมนู 3 ตัวรุกโอมารี ฟอร์สัน บรูโน่ แฟร์นันด์ อเลฮันโด การ์นาโช เทนฮากน่าจะให้โอกาสเจ้าหนูโอมารี ฟอร์สันลงมาเล่นเป็นตัวจริงในแนวรุกเหมือนนัดเจอฟูแลมขณะที่อเลฮันโด การ์นาโชจะไปเล่นฝั่งซ้ายแทนมาคัส แรชฟอร์ดโดยที่บรูโน่ แฟร์นันด์คอยปั้นเกมตรงกลาง กองหน้ามาคัส แรชฟอร์ดน่าจะยังได้โอกาสลงมายืนหน้าเป้าแทนราสมุส ฮอยลุนเหมือนเดิมแม้เจ้าตัวโชว์ฟอร์มไม่ออกในเกมพบฟูแลมก็ตามเนื่องจากไม่มีตัวเลือกอื่นอีกแล้ว เทนฮากเก้าอี้สั่นเซอร์จิมหวังดึงซินดีน ซีดานคุมแมนยูซีซั่นหน้า ความฝันของเซอร์จิม แรตคลิฟคือการแต่งตั้งซินดีน ซีดานเป็นผู้จัดการทีมคนถัดไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นักลงทุนรายใหม่ของยูไนเต็ดเพิ่งซื้อหุ้น 27.7% ในสโมสรด้วยจำนวนเงิน 1.3 พันล้านปอนด์ได้เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงเบื้องหลังในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างรวดเร็ว แรตคลิฟและทีมงานอินออสของเขาได้แต่งตั้งโอมาเบลาดาอดีตผู้บริหารแมนซิตี้เข้ามาเป็น CEO คนใหม่ของสโมสรแล้วและกำลังพยายามดึงแอน แอชเวิร์ธมาจากนิวคาสเซิลด้วยความหวังที่จะให้เขาเป็นผู้อำนวยการกีฬา ปัจจุบันเอริค เทน ฮากดำรงตำแหน่งกุนซือใหญ่ของสโมสรเจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีก 13 สมัย แต่ความกดดันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางข้อเสนอแนะที่แรดคลิฟอาจมองหาใครเข้ามาแทนที่เขาในช่วงซัมเมอร์ ซีดานคือคนที่มหาเศรษฐีชาวอังกฤษต้องการให้เขาเข้ามาแทนที่เทนฮาก และสโมสรก็กระตือรือร้นที่จะดึงกุนซือชาวฝรั่งเศสเข้ามา หากเขาต้องการรับงานนี้ ตามรายงานจากฟุตแมกาโต ปัญหาหลักสำหรับยูไนเต็ดคือซีดานปฏิเสธความพยายามของสโมสรอื่นๆ นับตั้งแต่แยกทางกับเรอัลมาดริดหลังจากคุมทีมครั้งที่ 2 เมื่อ 3 ปีที่แล้ว มาดริดยังคงเป็นทีมเดียวที่ซีดานคุมนับตั้งแต่อำลาอาชีพค้าแข้งระดับตำนานของเขาในปี 2006 ซีดานวัย 51 ปีเริ่มต้นงานโค้ชกับเรอัลมาดริดกาสติยาก่อนจะเลื่อนขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่ในปี 2016 และได้รับการแต่งตั้งกลับเข้ามาคุมทีมอีกครั้งในปี 2019 ความสำเร็จโดดเด่นของซีดานทำให้มาดริดคว้าแชมป์ลาลิก้า 2 สมัยและสเปนิชซูเปอร์คัพแชมเปี้ยนลีก 3 ครั้ง เอริค เทน ฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าเขาไม่สนใจกระแสข่าวลือที่ระบุว่าเซอร์จิม แรดคลิฟต้องการผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาแทนที่ แมนยูไนเต็ดกำลังดิ้นรนเพื่อจบตำแหน่งท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้ โดยหากเป้าหมายดังกล่าวไม่สามารถบรรลุได้อนาคตของกุนซือชาวดัตช์ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอาจต้องจบลงไปด้วย ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ผมอยู่ใต้สัญญา 3 ฤดูกาลดังนั้นผมไม่สนใจหรอก ผมโฟกัสแค่เรื่องของกระบวนการเท่านั้น ผมไม่แคร์ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ผมได้คุยกับเซอร์จิม แรดคลิฟหลายครั้งรวมทั้งเซอร์เดฟเบลฟอร์ดและคนอื่นๆในกลุ่ม ดังนั้นผมรู้ว่าพวกเราอยู่จุดไหนกัน และผมรู้สึกว่าพวกเขาเชื่อมั่นในตัวผม ผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ พวกเราได้พูดคุยกันอย่างสม่ำเสมอ และเราก็คุยเรื่องอนาคตร่วมกัน หากคุณพูดเรื่องความพ่ายแพ้นัดเดียวและตำแหน่งของผู้จัดการทีมถูกนำมาหารือ ผมคิดว่ามันก็เป็นโอกาสนะ หลังจาก2 เดือนที่ผ่านมาไม่มีการแพ้เลย ผมคงใส่ใจกับมันมากไม่ได้ มันคงเป็นปัญหาหากว่าผู้นำในกลุ่มนี้มีแนวทางอย่างหนึ่ง และคนอื่นๆมีแนวทางอีกอย่าง แต่นั่นไม่ใช่กรณีที่เกิดขึ้น พวกเราเห็นตรงกัน มันไม่ใช่แค่เรื่องของผม ผมไม่ได้โฟกัสเฉพาะสถานการณ์ของตัวเอง ผมแค่มีสมาธิกับทีม ทุกอย่างเกี่ยวกับการโฟกัสไปที่สิ่งดังกล่าว และไม่ไปไขว้เขวกับข่าวลือที่เกิดขึ้น อยู่หรือไป แกรี่ เนวิลเชื่อแมนยูตัดสินอนาคตเอริค เทนฮากแล้ว แกรี่ เนวิล commentator คนดังแสดงทัศนะถึงอนาคตของเทนฮากว่าน่าจะได้รับการพิพากษาจากเซอร์แรดคลิฟเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากมหาเศรษฐีอังกฤษเป็นคนคิดไวทำไว ดังจะสังเกตได้จากการแต่งตั้งทีมงานขึ้นมาใหม่สำหรับซีซั่นหน้าแล้ว ถึงขณะนี้แม้แมนยูไนเต็ดอาจจะยังได้ลุ้นโควต้าถ้วยแชมเปี้ยนลีกเนื่องจากซีซั่นหน้ายูฟ่ามีการเปลี่ยนกฎเพิ่มจำนวนทีมในรอบสุดท้าย ซึ่งอาจทำให้อันดับ 5 ของพรีเมียร์ลีกได้ร่วมฟาดแข้ง แต่เนวิลมองว่าแนวทางการเล่นที่ไร้สไตล์ของเทนฮากน่าจะทำให้สโมสรตัดสินใจมองหากุนซือคนใหม่ในซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกับอีก 3 ทีมยักษ์อย่างลิเวอร์พูลบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกหากคุณมองดูการดึงโอมาเบลาดามาจากแมนซิตี้ในฐานะ CEO และมองดูแดนแอชเวิร์ธที่กำลังจะมาจากนิวคาสเซิลสโมสรตัดสินใจอย่างรวดเร็วอย่างเห็นได้ชัดเนวิลเอ่ยเมื่อ 27 กุมภาพันธ์ผมเชื่อว่าเซอร์จิม แรตคลิฟและเดฟเบลฟอร์ดรู้ว่าเอริค เทน ฮากจะเป็นผู้จัดการทีมในซีซั่นหน้าหรือไม่ผมไม่เชื่อว่าพวกเขาจะรอจนถึงเดือนพฤษภาคมเพื่อตัดสินใจบางทีมันอาจไม่เกี่ยวด้วยว่าสโมสรจะได้เล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าหรือไม่เพราะพวกเขาตัดสินใจเอาไว้แล้ว ต่ออนาคตของเทนฮากเนวิลเสริมว่าน่าจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับปรัชญาการคุมทีมซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าผีแดงตามหลังระบบ counter-press ของเจอร์เกนคล็อปนายใหญ่ลิเวอร์พูลและแนวทางการครองบอลของเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ไกลลิบอีกทั้งเทนฮากพาทีมแพ้เกมลีกซีซั่นนี้ซึ่งยังไม่จบมากกว่าซีซั่นก่อนไปแล้วสำหรับทุกคนที่ดูเกมของแมนเต็ดและไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนบอลสโมสรหรือไม่คุณไม่มีทางรู้เลยว่าแต่ละสัปดาห์พวกเขาจะเป็นยังไงและนี่คือประเด็นผมมั่นใจว่าเอริค เทนฮากจะถูกพิพากษาจากผลลัพธ์ในช่วงท้ายซีซั่นและแน่นอนว่าฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกมีความสำคัญแต่มีหลายเกมที่พวกเขาเล่นได้อย่างเลวร้ายและมันทำให้คุณแพ้มันเป็นปัญหาใหญ่ของผู้จัดการทีม ริโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิจารณ์อดีตต้นสังกัดไม่มีสไตล์การเล่นที่ชัดเจนและเชื่อว่าเซอร์จิม แรตคลิฟคงไม่ลังเลในการตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งปีศาจแดงพลาดโอกาสไล่กวดพื้นที่ท็อปโฟร์ภายหลังโดนฟูแล่มบุกชนะคาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมล่าสุดซึ่งเป็นการปราชัยหนแรกนับตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่ เฟอร์ดินานด์กล่าวว่าเราไม่เตรียมป้องกันตัวเองในการสวนกลับเราไม่เคยมีระยะเวลาการเล่นเกมรุกที่ยั่งยืนยกตัวอย่างตอนสุดสัปดาห์เราเติมขึ้นไปบุกขึ้นไปแย่งบอลมาได้แต่คุณแทบไม่ได้เห็นว่ามันออกไปยังปีกอย่างการ์นาโชคืนกลับมาแล้วก็หมุนวนไปจากนั้นก็คืนกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง พยายามหาช่องมองหาจ่ายบอลไปจ่ายบอลมาแล้วมองหาทำให้คนอื่นหลุดตำแหน่งไป ผมไม่เห็นเลยว่าแมนยูไนเต็ดทำแบบนั้น ในตอนนี้แมนยูไนเต็ดแค่ไม่มีรูปแบบการเล่นอะไรว่าจะไปตรงไหนผมไม่คิดว่าจิมแรตคลิฟกับทีมงานของเขากลัวการตัดสินใจครั้งสำคัญหรอกนะ อะไรคือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับแมนยูไนเต็ดในตอนนี้พวกเขาจะทำ สตาฟไม่ให้สื่อเผยแข้งผีขอวันหยุดหลังแพ้เจ้าสัวเดอะการ์เดียนสื่อผู้ดีเปิดเผยมีแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำนวนหนึ่งขอหยุดพักเพิ่มจากปกติ1วันแล้วถูกสตาฟโค้ชปฏิเสธภายหลังเกมพ่ายฟูแล่มคาบ้าน 2-1 ตามโปรแกรมฝึกซ้อมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาปีศาจแดงจะต้องเข้ามาคลายกล้ามเนื้อและวิเคราะห์วิดีโอย้อนหลังกับทีมงานสโมสรและมีบางรายไม่ต้องการทำแบบนั้น รายงานไม่ระบุว่าเป็นคนใดบ้างแต่คำขอร้องดังกล่าวสร้างความเซอร์ไพรส์แก่เหล่าสตาฟเพราะนั่นคือตารางปกติที่เอริค เทน ฮากนายใหญ่วางไว้แถมทีมยังเพิ่งโชว์ฟอร์มน่าผิดหวังสตาฟโค้ชยูไนเต็ดปฏิเสธคำขอพร้อมเตือนสติผู้เล่นถึงความรับผิดชอบต่อสโมสรโดยเรื่องไม่ต้องขึ้นไปถึงหูเทนฮาก ย้อนไปในเดือนพฤศจิกายนมีผู้เล่นยูไนเต็ดหลายคนเชื่อว่าการปรีซีซั่นที่หนักเกินไปทำให้พวกเขาเหนื่อยล้าจนเริ่มต้นฤดูกาลอย่างย่ำแย่ ความพ่ายแพ้ล่าสุดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดทำให้ทีมของเทนฮากยุติฟอร์มชนะทุกรายการ 5 นัดติดและจมอันดับ 6 ตามท็อปโฟร์ 8 แต้ม แอนโทนี อีแลงกาปีกน็อตติงแฮมฟอเรสต์เปิดเผยว่าคอบบี้ไมนูมีฝีเท้าที่ไม่ธรรมดา และตนก็ไม่แปลกใจเลยที่แข้งรายนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเป็นนักเตะที่ฝีเท้าไม่ธรรมดาเลยล่ะ เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ไม่มีขีดจำกัดสำหรับเขา ผมไม่แปลกใจเลย การเล่นแบบเดียวกันกับตอนที่เขาเล่นในอะคาเดมี่ อีแลงกากล่าวถึงไมนู แน่นอนว่าเขาต้องปรับตัวแต่สไตล์การเล่นของเขายังคงเหมือนเดิมกองกลางดาวรุ่งวัย 18 ปีกลายเป็นแข้งคนสำคัญของทีมนับตั้งแต่หายเจ็บกลับมาเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยซัดไปแล้ว 2 ประตู บอสฟอเรสต์บนอุบเจอปัญหาบาดเจ็บก่อนดวลแมนยูใน FA ครับ นูโน่ เอสปิโตซานโตนายใหญ่ของน็อตติงแฮมฟอเรสต์ยอมรับว่าทีมของเขาเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงาน ในขณะที่ต้องลงทำศึกใหญ่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรายการ FA ครับรอบที่ 5 โชคไม่ดีที่ไม่มีอะไรดีขึ้น บอสชาวโปรตุเกสกล่าว เรายังคงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะ โดยทั่วไปแล้วมันเหมือนเดิม เราหวังว่านักเตะเหล่านั้นจะกลับมาได้ในเร็วๆนี้ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ แน่นอนว่านี่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับพวกเรา มันคือสิ่งที่ผมรู้สึกกังวล สถานการณ์แบบนี้มันหนักหนาเกินไป และยังสร้างปัญหามากมายในแง่ของตัวเลือกที่เรามีในทีม หวังว่ามันจะดีขึ้นและเรามีวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านี้ด้วย เราได้แต่ถามว่าทำไมมันคือคำถามสำคัญของพวกเรา ทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้กับเรา นูโน่กล่าว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ